ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เดินมาขอมาเบิงมารับมาเบิงมารับชมกันนะครับ ที่เบิงตัวเลขให้ครับเจ๊แขก ครับว่ามีหยังตัวใดแน่ สูตรของเจ๊แขก ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน นะครับ
ก็ตามไม่ชอบ
ขอมาเบิงครับ
วันที่เท่าไหร่เลข
ส่วนส่วนสูตรคำนวณของเพิ่นก็มีตัวเลขให้นะครับ แนวทางของเพิ่นก็มี มีหกนะครับ มีสอง เก้าห้าครับจับคู่ได้กับหกสอง หกเก้าเก้าห้าสองห้า
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ห้า
สามแปด
แล้วก็สองเก้านะครับ
สองแปด สี่หก เลขดอนพุตาครับ
ก็ เป็นเลข ออกหวยออกปุ๊บ
เขามาเบิ่งเขามารับชมกันเนาะครับเนาะชอบกับเสียหน้าลงไปบ่ชอบกับผ่าน อันนี้ สูตรของเจ๊แขกเองครับ จับคู่แล้วครับ
เงินจะมาคำนวณได้
มีหกมีสองมีเก้ามีห้า
มาห้าพันเลยดิ
หกสอง หกสอง
ครับ
หกสองหกเก้า ห้าเก้าสองห้า
เจนี่กว่าจะได้สูตรนี้มา
ห้าหก
เสียเป็นห้าพันเลย
สองเก้าครับจับคู่แล้วนะครับ
ได้ทุน
เอฟ ซี ทุกทุกท่านถ้าชอบก็เอาไปจิบไปดูนะครับฝันดูนะครับถ้าชอบก็เอา ไปเสี่ยงถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ถ้าไม่เกินคงจะได้หลายแสน
ครับขอบคุณครับเจ๊แขกครับ สำหรับ
ถือว่ามันเป็นเรื่อง
วันที่หนึ่งนะครับ
จะสอนวิธีการ
ไปดูไปชมกันเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ
เลขสองแล้วก็มาคำนวณตาม
เขาก็สอนสูตรว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ ก็ทำลองดูไม่เสียหายเนาะมันได้มาแล้วมันได้ทีเดียวมันจบเนาะ
จบเนาะ
ใช้งานได้ตลอดเนาะ
ที่เรา
แล้วก็แล้วมาแบ่งปันได้บุญนะแบ่งปัน
เราก็อยากถูกเราก็จนเหมือนกันเนาะเราก็อยากถูกเนาะเราเลยซื้อ
ตอนนี้รวยยังครับเริ่มแล้ว
เดี๋ยวก็รวยแล้วเดี๋ยว
อยู่วัดเขามาเอาแม่
ไปเพิ่งเขาคนมักตัวเลขเขาอยู่กับตัวเลขเนาะ
มีโชคได้โชคทุกงวดนะเจ๊เนาะ
เรามัก
มาทุกงวดเนาะ
คนมักตัวเลขเนาะเขาอยู่กับตัวเลข
สี่ร้อยสี่สิบ
ไปยังสี่แหละ
ไปที่ไหนก็เจอแต่เลข
เพิ่นขายร้อย
ที่ก็เยอะนะครับ
ให้เจ๊รวยๆเด้อจ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ลอตเตอรี่ปิวนะเพื่อน
เอาเพื่อทำมาเลย
บอแมนหกสี่น่ะชุดสองใบสองร้อยสี่ แต่ว่าสามแปดน่ะน้ำเข้าน่ะเขาหาสองร้อย สองใบก็เป็นสี่ร้อยสี่สิบมัน
ใบไม้ก็ล่นลงเต็มแผงเลขข่อย
สี่สองแปดแปดสอง แต่ว่าของเข้าน่ะมันบ่ของน้องน่ะมันบ่มี มีแต่สามแปดสองร้อยแล้วก็เลขอันที่เอาของเพิ่นไปให้หกสี่น่ะ สี่ร้อยสี่สิบห้าร้อยก็เอามาลดมื้ออื่นน่ะ
ตัวได้แก่แต่ยอมเนาะ
ซื้อสิบปีหนึ่งสี่สิบซื้อสิบปีเดียวหนึ่ง
เขาเอา
สองเทียมก็ให้
เฮ้ยมันสั่น เบาหยอกกัน
เดี๋ยวยายสิแปลของแถมผมว่าเอานะ
ของแถมสิเอาให้ยายดอกดิ
พี่เดือนนึง ยางลงไปหาอยู่บ่มี นั่งอยู่ทั้งหนาปูแล้วค่ะ มันก็ล่นลงมาใส่ตัก ก็เลยเว้ากันกับหมู่ว่าอย่าบอกอย่าบอกเด้อว่ามันสิออกมาสามแปดว่าซั่น
สามแปดสาม
เบิ่งเจ้จินดา
บาดออกมามัน
สนทนาจวดจัดให้ฟังนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน
จ้า
พอดีก็โอ้เสียงโห่นั่นแม่นเหรอแม่ตี
แม่นเสียงโง่แล้วก็ยาวพร้อมฟ้อนพร้อมแม่โอ้ม่วนกันก็
ใบไม้ใบนี่
ใบไม้ใบนี้เฮ็ดให้ม่วนให้ฟ้อนพร้อม
แน่นอนแน่นอนครับ
จ้า
เบิ่งดีๆนะคะเบิ่งชัดๆมันจะเป็นได้ทั้งเลขแปดและเลขสาม
แม่นเบิ่งคักๆค่ะ
มันแปดกับสามนั่นล่ะบ่แต่ไปเฮ็ดหยังยาก
แม่นแม่นไปจ้องใบไม้น้ำเปิ้นพุ่นน่ะ
ครับ
อืม
ไปจ้องน้ำเจ้าเนี่ยพ่อเจ้าเป็นผู้ใดเนาะ
มันเป็นดำๆนั่นน่ะคอยบ่
เบิ่งน้ำเลยติ
ท่านผู้ชม
มาเบิ่งเอาเด้อ
ข้าวเหนียว
คนกำลัง
ข้าวเหนียวดำนี่เห็นบ่เนี่ยเขาบ่เคยกินของดำก็ให้คอยกิน
แปดกับสามใบไม้ใบนี่โลนลงมา
แน่
ลองผิวขาวได้กินของ
ดาอยู่ดอนผู้
กินของดำ
อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
แม่น
ก่อนที่ปู่เพิ่นสิ
เฮ็ดพิธี
ประกาศ ทำพิธีเห็นหยังเนาะเพิ่นกำลังทำพิธีบ่คือตอนที่มันหล่นลงมา
เพิ่นกำลังสวด ขออัญเชิญองค์นั้นองค์นี้มาใบไม้แปร่งแม่งใส่ตัก แน่ค่ะว่า
เลขออกมาเป็นแปดกับสองหรือแปดกับสามนี่แหละครับ
นี่นะคะแล้วแต่มุมมองค่ะ
แปดสาม
แม่นผู้ใดแนมเห็นอีหยังก็ เบิ่งเอาเองค่ะ
แต่ว่าสองแปดเด้อมันคักแห้ง
พุ่นนะ
อ๋อแม่นนี่ดีตัวเจ้
จินดาคนดังครับแม่
โอ้ยสองแปดมันชัดอีหลีนี่นี่นี่เอาเอา
แปดที่
มันสองแปดอีหลีครับ
เพิ่นให้เพิ่นแนม
สองแปดก็คักกันบ่
ให้เพิ่นแนมว่าเพิ่นสิเป็นเห็นเลขตัวใดมันสิบ่คือกันในบุญวาสนาเฮามันบ่คือกัน
ครับ
ขนาดผัวกับคนละคนเนาะ
ฟันรวดสองแปดสามแปดเฮา
แม่น
ใบไม้ล้นมาจากไสก่อน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
บ่ค่ะจักมอง
ที่ที่บ่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่นจ้ะจ้ะล้นใส่ตักค่ะ
ตอนนั้นกำลังทำพิธีครับ
อยู่ตัวเดียวกัน
ตอนที่เพิ่นอัญเชิญเทวดาพอดีเนาะ
แม่นใบไม้ก็หล่นปลิวแว่งลงมาใส่ก็เลย
แอดมินกำลังเบิ่ง
เก็บใส่กระเป๋า
กันครับว่าเลขเจ้จินดา
ใบ
หล่นลงมาแล้วเก็บทันทีเลยยัดใส่กระเป๋า
ได้ตัวใดมา
ได้ยินแต่เสียงเฮ่
เบิ่งกันคักๆนะครับเนาะ
แม่น
อืม
เดี๋ยวเบาเจคุยน้ำเจก่อนค่ะทายเทละ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่น
อย่างนี้นะคะแล้วแล้วแต่มุมมองของคนนะคะอันนี้
บางคนก็เห็นสองแปดว่าซั่น
คุณน่ะเห็นสองปี
บางคนก็ว่าเห็นสามแปดว่าซั่น
แล้วแต่ผู้ใดมองมอง
เจ้าเห็นเป็นตัวใด
ผมก็กำลังเบิ่งอยู่แม่ว่ามันสิเป็นตัวใดจัง
ใบไม้ใบนี้ญาติกันบ่ได้เด้อครับคันขาดนี่เจ้จินดาเล่าผิดหวังยังขนาดนี้ ครับขอบคุณครับเจ้จินดาครับ
แต่เพิ่นอันนี้เงินของเพิ่นนะเพิ่นลนมาใส่เนาะก็สิซื้อเอาไว้
ผมเห็นสามหกไว้เจ้จินดา
คนน่ะเพิ่นจำหก
เจ้าเห็นตัวใด
สามหก
นี่มาทาง
สามหก
นั่นครับนี่ตัวนี้หก
เดี๋ยวไปยังได้สองแปด
ตัวนี้หกตัวนี้สามเนาะสามกอดกอดข้อกันอยู่นี่สามกอดข้อกันอยู่นี่
อ่าเบิ่ง
แต่ตัวตัวขวามือสิเป็นหก
เบิ่งเอา
นี่บ่นี่บ่หก
แม่นครับบ่ว่าศูนย์ก็เป็นหกคนละหั่นถ้าสามมันกอดกันอยู่เนาะจังซี่แหม
นั่นแหละค่ะ
อ้าวบ่เบิ่งบ่มาเบิ่งนี่ก่อน
ไปเบิ่งเอาใบไม้แม่นเบิ่งคนสวยนี่ก็กินข้าวกำ
ก็สวยจริงกัน
แม่นข้าวดำ
เอ๊ะ
แม่นกินข้าวดำบ่เคย
มาของดำเนาะเจ้า
กินของดำ
มันมาของดำเนาะ
แซ่บอยู่บ่เจ๊
มากินดำดำเดียวๆ
จะไปไหวใกล้กินของดำก็ได้
โชคลาภโชคลาภล้นมาใส่ตักพอดีเลย
จ้า
กินข้าวเหนียวข้าว
ชัดแล้วบัดนี้
ข้าวกำมันบ่
จ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้เห็นบ่เนี่ย
เห็นบ่
แซ่บไหม
หิวไปจัก
สาม
คุณอ่ะ
ตัวใดเนาะ
สาม
เอามาโชว์นะคนเสื้อแดง
แปด
ให้เพิ่นโซ่ให้โซ่เพิ่นแนวสั่น
ไม่ได้ดูเลย
ให้เจ๊ตังเบิ่งแหน่
กันเนาะ
ดูด้วยกันเดี๋ยวจับให้
เพิ่นก็เห็นใบไม้หล่นลงมา
ใส่ตัก
ใบไม้หล่นนะครับ ใบไม้หล่นใส่ตักเพิ่นแหม่นี่ล่ะคนอันหมานเป็นจังซี่ล่ะ
สาม
เจ๊เจ๊
คนดวงเฮง
เจ้จินดามีเส้นนะครับบ่เป็นธรรมดาเด็กคนนี้ครับ เส้นเส้นครับ มีเส้นนะครับ เอาเดี๋ยวผมสิไปดูใบไม้ใบไม้พิเศษครับ เขาเอิ้นว่าใบไม้พิเศษครับ
ใบไม้ให้โชค
ใบไม้พิเศษใบไม้ให้โชค
ผู้ชัดแต่วันนี้เห็นอยู่ในกล่องพี่มาไทยในกล่องพี่พี่
เป็นไง
อย่าตะมองตะมองมาทายเอา
เอาทั้งเครื่องกล่องพี่ถ่ายทั้งกล่อง
จ้าจ้า
เห็นบ่นั่นเออจะถ่ายหันละเอา
ซ่อนกล้องเหรอ
ซ่อนกันมันเงาบ่
ซ่อนกล้อง
เลขอีหยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งเอาครับ
แปดศูนย์บ่
จักเลยเด้อ
แม่นสิ
แปดสองแปดสามนี่แหละประมาณนี้
จำเนี่ยผมขอกันนะเอาแปดอย่างน้อยเดี๋ยวผมจะเลื่อน
เจ้าขอก่อนบ่
แปดศูนย์แปดศูนย์
น้ำกันน้ำกันครับเดี๋ยว
เอาน้ำกันสิเห็นตัวใด
โอ้ย
ให้ก่อนก็ได้
โอ้โห
นี่คือฮานอยนะครับฮานอยวันนี้
เอาครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ อันนี้แหละครับตามที่เพิ่นเว้าแล้วครับก็รู้กันว่าเป็นเลขตัวใดเนาะพี่น้องตาดีพี่น้องก็ลองๆมา
แนม แล้วเราใบไม้
ไม่ไม่เพราะท่านได้ได้อยู่
ใบไม้กำลังหล่น กำลังหล่น
พ่อน้องเบิ่งก่อนแน่
ท้ายจุ่มเบิร์ดแบต
ครับตามที่ว่าแหละครับแต่พี่หน้าครับ
นี่ก็เป็น
ครับพี่หน้าเบิ่งเอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเลขนี้ใบไม้ของเจ้จินดาเพิ่นว่าสามแปด
ใบไม้เพิ่นว่า
หรือว่าสองแปดว่าซั่นครับ ถ้าชอบถ้ามักกะเย็บไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะถ้าบ่ชอบบ่มักกะผ่านครับ อันนี้เป็นเพียงเป็นแนวทางให้ซื้อครับ ครับครับสำหรับคลิปนี้กับขอบคุณนะครับ ที่ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ